สวัสดีครับ ผมโอปอล์นะครับ กิตภาธรจากซีรีส์เรื่องอายุมั่นขวัญยืนครับ วันนี้นะครับปอจะมาแชร์ ห้า เรื่องนะครับที่ทุกคนอาจจะไม่เคยรู้เกี่ยวกับแวมไพร์ไทยนะครับ ซึ่งก็คือนายพันคงอยู่ยาว ครับแล้วก็สำหรับเรื่องของแวมไพร์ตอนนี้นะครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในซีรีส์อายุมั่นขวัญยืนนะครับ เรื่องมีอยู่ว่าแวมไพร์ตนนี้นะครับเขาอาศัยอยู่ในโลกของเราเนี่ยมามากกว่าพันปีครับ แล้วก็วันหนึ่งนะครับเขาก็ดันไปตกหลุมรักเด็กหนุ่มที่ย้ายเข้ามาอยู่ในอพาร์ตเมนต์เดียวกับเขาเข้า วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่าถึงความแปลกครับของเขาให้ฟังนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง ผม list มาให้ทุกคนแล้วครับห้าข้อเน้นๆ ไปกันที่ข้อแรกเลยนะครับแวมไพร์ตัวนี้ ไม่กินเลือดครับ แต่ว่าชอบกินต้มเลือดหมูเลยมาก ๆ เลยครับ สามารถกินได้แบบเป็นชาม เป็นกะละมัง เป็นโอ่ง เป็นแทงน้ำเป็นอะไรก็ได้ที่แบบใหญ่มากๆเลยครับ คือเขาชอบกินต้มเลือดหมูมากๆ ชอบถึงชนิดที่ว่า เปิดร้านต้มเลือดหมูเป็นของตัวเองเลยครับ แล้วก็สำหรับข้อต่อไปนะครับ พันเนี่ยเขาเป็นแวมไพร์ที่ไม่กลัวกระเทียมครับ คือถ้าได้จับหรือดมเนี่ยเขาทำได้หมดนะครับ แต่แอบกระซิบนะครับว่าเขาไม่กินกระเทียมที่มันอยู่ในต้มเลือดหมู เพราะว่าเขาบอกว่ากลิ่นมันเหม็นครับ เดินทางมาถึงข้อที่สามนะครับ คือจริงๆต้องบอกว่าแวมไพร์พันเนี่ยก็เป็นแวมไพร์ที่เหมือนแวมไพร์ทั่วไปนะครับ คือเขากลัวแดดครับ จริงๆเขาเนี่ยไม่ชอบแดดเอามากๆเลยครับ ไม่ว่าจะไปไหน ถ้าสังเกตในเรื่องเนี่ยเขาก็จะต้องใส่เสื้อแขนยาว ทาครีมกันแดด แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เขาจะต้องติดตัวไปตลอดนั่นก็คือ ร่มครับ รบกวนพี่ช่วย insert ร่มให้ผมด้วยนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าพันเนี่ยกลัวแดดเอามากๆ คือเขากางร่มทุกที่ไม่ว่าจะไปห้างอยู่บ้านกินต้มเลือดหมูเดินมาหาโยกลับบ้านไปหาโยขึ้นลิฟต์ก็ต้องกางร่มนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเขากลัวแดดหรือว่าเขาติดร่มกันแน่ครับ <laughs> ข้อที่สี่นะครับก็อย่างที่ทุกคนรู้กันดีนะครับว่าเป็นแวมไพร์เนี่ยก็ต้องกลัวไม้กางเขนใช่ไหมครับ แต่แต่แต่นะครับแวมไพร์พันเนี่ยเขาใส่สร้อยไม้กางเขนไว้ที่อกนะครับ คือเขาอะยอมแพ้ยอมรู้สึกร้อนนิดหน่อย เพื่อที่จะได้ใส่สร้อยที่คนรักเขาให้มาครับ คนรักเขาคงดีใจแย่เลยเนอะ แล้วก็เดินทางมาถึงข้อสุดท้ายนะครับแวมไพร์พันเนี่ยเขาเป็นคนที่จีบเก่งมากครับ จีบตลอดเวลามีมุกมายิงให้แบบรู้สึกดีตลอดเวลาครับ แต่ว่าจีบยังไงก็จีบไม่ติดหรอกนะครับ เพราะว่ามุกที่เขาเอามาจีบมันช่าง
ฉันจริงจังแล้วก็ได้ จริงจังกับท่านโยน่ะ ฉันพอก็ได้ พอใจที่จะหยุดอยู่ที่ท่านโยเพียงผู้เดียว
พอเลย ขอละไว้ในฐานที่เข้าใจดีกว่านะครับ แต่ถึงกระนั้นนะครับนายพันเขาก็ทุ่มเทเป็นอย่างมากเลยครับก็เลยยังไม่รู้ว่าคนคนนั้นเขา ยอมใจอ่อนให้นายพันหรือยังเนาะซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของแวมไพร์พันแต่ว่ายังไงก็ยังมีอีกสองคนนะครับให้เราได้ติดตามนั่นก็คือสมชายและก็จันจ้านะครับที่ผมยังสงสัยอยู่ว่าเขาเป็นแวมไพร์เหมือนกับพันหรือเปล่าครับจันจ้าเนี่ยนะครับมาทีไรก็เหมือนจะมี something wrong กับพันครับที่ทำให้หัวใจของน้องโยดวงน้อยๆสั่นตลอด นอกจากนี้นะครับก็ยังมีสมชายนะครับที่มาทีไรก็มาไลฟ์ใส่พวกเราตลอดครับยังไงก็มาร่วมหาคำตอบนะครับในซีรีส์อายุมั่นขวัญยืนนะครับพัน thousand years old ทุกวันพุธนะครับสี่ทุ่มสิบห้าทางช่องสามนะครับแล้วก็รับชมย้อนหลังทาง WeTV ตอนห้าทุ่มครึ่งด้วยครับบ๊ายบาย
แล้วตั้งแต่ที่ฉันมีเธอ ชีวิตก็เหมือนฝันไป